คุณรู้ไหมว่าชายบนธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เขาไม่เคยเป็นประธานาธิบดี แต่คือผู้ปลดล็อกพลังงานที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล Benjamin Franklin เริ่มต้นชีวิตจากการเป็นเด็กฝึกงานในโรงพิมพ์ที่บอสตัน ก่อนจะมุ่งสู่ฟิลาเดลเฟียในปี หนึ่งเจ็ดสองสาม ด้วยความเชื่อมั่นในการพัฒนาตนเองไม่หยุดยั้ง เขาหลงใหลในไฟฟ้าเป็นพิเศษ จึงสร้างสายล่อฟ้าขึ้นเพื่อป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่า และมอบนวัตกรรมนี้ให้ทุกคนได้ใช้โดยไม่จดสิทธิบัตร จุดเปลี่ยนสำคัญคือปี หนึ่งเจ็ดห้าสอง เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าฟ้าแลบ ฟ้าผ่า คือไฟฟ้าตามธรรมชาติ เขาทำการทดลองที่กล้าท้าอันตราย ปล่อยว่าวกลางพายุฝน แล้วเขาก็เห็นเส้นใยของเชือกตั้งชันขึ้นจากประจุไฟฟ้า จากนั้นประกายไฟก็ได้กระโดดจากกุญแจที่ผูกติดกับสายป่าน สู่มือของเขา การค้นพบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการควบคุมพลังงานมหาศาล นำไปสู่การศึกษาและประดิษฐ์เกี่ยวกับไฟฟ้าครั้งใหญ่ เป็นรากฐานสู่การพัฒนาไฟฟ้ากระแสและโรงไฟฟ้าของโลก นอกเหนือจากวิทยาศาสตร์ เขายังเป็นรัฐบุรุษคนสำคัญ ผู้ร่วมลงนามในคำประกาศอิสรภาพของอเมริกา ต่อสหราชอาณาจักร และเป็นนักการทูตที่โน้มน้าวให้ฝรั่งเศสช่วยอเมริกาในสงครามปฏิวัติได้สำเร็จ Benjamin Franklin ประกายไฟที่เขาจุดขึ้นในวันนั้น ได้กลายเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนอารยธรรมของเรามาจนถึงวันนี้ นำเสนอโดยบริษัท UMANG BOARDS BKK จำกัด ผู้นำเข้าวัสดุหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง ครบวงจร